ดิมใส่คอนแทคเลนส์วันหนึ่ง หกถึงแปด ชั่วโมง หรือว่าบางวันเนี่ยมากกว่านั้นค่ะ เวลาใส่คอนแทคเลนส์นานๆเนี่ยจะมีอาการตาล้า ตาแห้ง ใช้น้ำตาเทียมเนี่ยหยอดเกือบเกือบทุกชั่วโมงเลยค่ะ
วันหนึ่งทำงาน สิบ กว่าชั่วโมงค่ะ แล้วก็อยู่กับจอคอมทั้งวันเลยค่ะ บริเวณที่พี่นั่งเนี่ยแอร์ลงด้วย ลมก็จะแรงกว่าปกติด้วย ก็แน่ๆเลยที่ตามมาคือตาแห้งคือแห้งแล้วก็ล้า เราก็ต้องคอยขยี้ตาบ้าง
จากบ้านที่ทำงานนะครับก็จะมีระยะทางประมาณเกือบ ยี่สิบ กว่ากิโลนะครับก็จะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงในการขับขี่มานะครับโดนลมที่ปะทะดวงตาโดยตรงทำให้เกิดอาการตาแห้งและก็ตาล้าครับ
หลังจากทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้าไปนะคะ อาการล้าตาลดลงมากเลยค่ะ อาการตาแห้งก็แทบไม่มีเลยค่ะ น้ำตาเทียมเนี่ยดีไม่ได้หยอดเลยนะคะ แล้วก็หนึ่งวันเนี่ยดิมสามารถใส่คอนแทคเลนส์ได้นานขึ้น
สิ่งที่ได้เห็นชัดๆเลยคืออาการตาแห้งของพี่ลดลงอย่างมาก เวลาที่เราตาแห้งมากๆเนี่ยพี่มีอาการปวดหัวร่วมด้วย พอทานตัวนี้ไปเนี่ยอาการปวดหัวของพี่ลดลง
หลังจากที่รับประทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปแล้วนะครับก็จะมีความรู้สึกว่าอาการตาแห้งตาล้าลดลงนะฮะสามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับพอเดินทางกลับบ้านไปนะครับผมก็สามารถที่จะเล่นมือถือหรือดูทีวีโดยที่ไม่มีอาการของตาล้าเลยครับ
อย่าลืมดูแลดวงตาที่คุณรัก ด้วยความปรารถนาดีจาก กิฟฟารีน อควาเทีย